ทรัพย์ภายนอก อย่างปัจจุบันเนี่ยที่เราขวนขวายดิ้นรนกันทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้นอัคคีภัย ไฟอุทกภัยน้ำ หรือว่า วาตภัยลม หรือแผ่นดินไหว ราชภัยโจรภัยเป็นต้นเหล่านี้ หรือผู้ที่ เป็นญาติของเราเนี่ยไม่รู้จักรักษาไม่ว่าจะเป็นที่ดินทองคำทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้นเนี่ย ทรัพย์เหล่านี้เอื้อประโยชน์ให้เฉพาะอัตภาพนี้ เท่านั้นไม่สามารถตามไปใน สัมปรายภพหรืออัตภาพถัดไปเป็นต้นได้ แต่ทรัพย์คือศรัทธาทรัพย์คือศีลทรัพย์คือ หิริโอตตัปปะสุตตาจาคะและปัญญา ตามติด อริยทรัพย์เหล่านี้ ทำบุคคลที่ฝึกหรือพัฒนาพ้นทุกข์จนได้ นั้นบุคคลที่ ทรงสุตตาสั่งสมสุตตาด้วยความเข้าใจด้วยความรู้อย่างถ่องแท้แล้วที่จะไม่พ้นทุกข์เป็นไม่มีนะ เป็นมหาทิฏฐธรรมเวทีกรรมอย่างอุกฤษด้วยนะอย่าลืมนะ คือหมายความว่า เมื่อสั่งสมอย่างถูกต้องดีงามแล้วเนี่ยบุคคลเหล่านี้ต้องพ้นทุกข์ แต่ถ้าสั่งสมผิดเนี่ยไม่พ้นทุกข์ ก็เลยต้องการบอกจุดประเด็นตรงนี้ว่า เมื่อเราศึกษาธรรมะจนเข้าใจอย่างลึกซึ้ง บุคคลเหล่านั้นที่จะไม่ปฏิบัติเป็นไม่มี และปฏิบัติถูกด้วย